ก็ดีใจครับที่ อยู่ใน 60 คนครับดีใจมากตื่นเต้นมากเลยครับไม่คิดว่าจะได้เข้ามา ก็รอบนี้นะครับที่เลือกเพลงก็เลือกเพลงปีวอกหลอกพี่ของรพินทร์ภูไทครับ ที่เลือกก็เพราะว่า เข้ากับร่องเสียงของตัวเองด้วย
น้องเอฟเนี่ย จะบอกครูไม่แตะอะไรก็น้อยมากที่แตะเขานะฮะรู้ทราบ ว่าน้องคนนี้คือใครใครอาจจะไม่รู้แต่ครูเทียมมันกว้างไงฮะรู้ว่าโอ้โห ถ้วยไม่รู้กี่ใบ นะที่เขาได้จากสถาบันอื่นๆแต่บอกเอฟว่าที่นี่มันก็คือที่นี่ความ เป็นธรรมชาติของตัวตนไม่ใช่เป็นละพิน
ที่ตัดสินใจมาประกวดที่นี่นะครับก็เพราะว่าอยากได้เงิน เอาไป สร้างบ้านครับ เพื่อจะให้ครอบครัวมาอยู่ด้วยกัน ลึกๆแล้วก็คาดหวัง ว่าจะติด4คนสุดท้ายนะครับจริงก็อยากเป็นศิลปินเต็มตัวทันที <laughs> แม่แล้วก็พ่อนะครับเอฟนะครับก็จะทำให้เต็มที่นะครับเพื่อ จะเอาไปสร้างบ้านหรือ เอาเป็น ทำให้ฐานะเราดีขึ้น ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ไปพบกับเอฟวัฒจักรในบทเพลงปีวอกหลอกพี่
พี่ปลูกเรือนหอเฝ้ารอคนงามตั้งแต่เดือน3ปีมาแม่เฝ้าแต่คอยหา ใจ เจ้าไม่แน่สิ้นปีมาแม่แล้วยังไม่มาสัญญากันไว้ไม่เป็นสัญญา ที่หลงคอยท่าอยู่หน้าเรือนหอ เจ้าเกิดปีไหนยายจึงหลอนหลอก คงเกิดปีวอกเธอจึงหลอกพี่ได้ลงคอ น้องคนปีวอกเจ้าจึงได้หลอกพี่คนปีจอให้แต่งวันไหนแล้วยายให้รอนัดไว้ปีจอเดือน7วันจันทร์ เดือน7ปีจอ พี่รอ สัญญา สาวชาวบ้านนา ยายไม่น่าจะมาหลอกกัน พอสิ้นเดือนเจ็ดฝนขาดเม็ดลงมากี่วัน ไอ้หนุ่มบ้านเนื้อลงเรือมามัน มาหลอกลวงกันเจ็บใจ เจ็บใจ พี่ปลูกเรือนหอเฝ้ารอคอยเกิด เพราะพี่มันเซอเธอจึงหลอกแม่ดอกมาไฟ รักกันหลอกหลอกเชื่อคนปีวอกช้ำใจช้ำใจ จะจำจนฟ้า และดินสิ้นไปหญิงใดปีวอกจะหลอกแก้ตัว
ปีวอกหลอกพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ เอฟนะครับโอ้โหกองเชียร์เยอะมากมายเลยอ้าวขอเสียงกองเชียร์หน่อยแล้ว แฟนๆนี่เยอะแยะมากมายเลยเอฟเป็นไงครับวันนี้ความรู้สึกตอนนี้
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นไหม
<laughs> ตื่นเต้นกว่าตอนที่อยู่ข้างหลังอีกครับ
โอ้โหออกมานี่ยิ่งกว่าอีกนะแล้วเป็นคนสุดท้ายด้วยนะของวันนี้นะ
<laughs> ครับผม ใช่ครับ สี่คนที่ผ่านมาก็ เก่งๆทั้งนั้นเลย ครับ
นะฮะ เอาละครับมาฟังเสียงจากคณะกรรมการของเราทั้ง4ท่านนะครับเริ่มกันที่ท่านนี้ครับ พี่สุนารีครับ
ค่ะเอฟครับ
ครับ
คะแนนการเลือกเพลง ถือว่าได้เยอะจากพี่สุเลย นะฮะแล้วก็น้ำเสียงเทคนิคการร้องแต่สิ่งที่พี่รู้สึกพี่สุรู้สึกมากยิ่งกว่านั้นเนี่ย วันนี้มันมีความรู้สึกความเป็นธรรมชาติ หายไป หน่อยหนึ่ง มันไม่ถึงกันหน่อยอ่ะมันก็คือสามารถมองเห็นเลยอ่ะ หนูเกรงอ่ะ เวลาตอนร้องอ่ะดูซีเรียสมาก เสน่ห์มันหายไป ความสามารถพี่ไม่ห่วงนะแค่อยากให้ ระวังระมัดระวังในส่วนของตรงนี้แค่นั้นเอง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่สุนารีนะครับ ครูเทียมแล้วครับลูกศิษย์คนนี้เป็นไงบ้างครับ
เราแก้เอฟมาก็แก้เรื่อง action นะฮะแก้กันไปแล้วด้วยนะฮะ แต่วันนี้มันแก้ไม่หมด นะฮะแล้วก็ตอนเดินออกมาร้องเพลงเจ้าเกิดปีไหนจึงได้พอเสียงตบมือ โค้งไม่ได้เพราะตอนซ้อมเราไม่มีมันเหมือนนักร้องที่ไปร้องงานถูกจ้างไปร้อง นักร้องประกวดต้องอยู่ในเครือข่ายนักร้องประกวดนักประกวดต้องการอะไร ถูกไหมฮะคนที่มาที่นี่เสียงดีที่ตกรอบเป็นแบบนี้ เพราะตอนซ้อมอ่ะไม่มีแต่ตอนนี้หนูออกอาการหนูลงมาเลยฉันใจหายวาบเลย ไอที่สอนน่ะมาหน่อย จะเก่งมาจากไหนจะอะไรจากไหนครูไม่รู้แต่นี่ของจริง นะฮะฟังแล้วเก็บให้เป็นคัมภีร์นะฮะ
ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณคณะกรรมการทั้ง4ท่านด้วยนะครับผม เอาละฮะครบแล้วนะฮะผู้แข่งขันของเรานะฮะขอบคุณน้องเอฟด้วยปรบมือให้กำลังใจเอฟหน่อยครับเดี๋ยวเชิญพักผ่อนด้านนู้นนะครับผม เสร็จสิ้นครับวันนี้ในรอบ60 คนใน
ที่มันเซอเธอจึงหลอกแม่ดอกมาไฟ รักกันหลอกหลอกเชื่อคนปีวอกช้ำใจช้ำใจจะจำจนฟ้า และดินสิ้นไป หญิงใดปีวอกจะหลอกแก้ตัว
ปีวอกหลอกพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ เอฟนะครับโอ้โหกองเชียร์เยอะมากมายเลยอ้าวขอเสียงกองเชียร์หน่อยเร็ว แฟนๆนี่เยอะแยะมากมายเลยเอฟเป็นไงครับวันนี้ความรู้สึกตอนนี้
ตื่นเต้นครับ <laughs> ตื่นเต้นกว่าตอนที่อยู่ข้างหลังอีกครับ
ตื่นเต้นไหม โอ้โหออกมาได้ยิ่งกว่าอีกนะแล้วเป็นคนสุดท้ายด้วยนะของวันนี้นะ
<laughs> ครับผม ใช่ครับ 4 คนที่ผ่านมาก็ เก่งๆทั้งนั้นเลย ครับ
นะฮะ เอาละครับมาฟังเสียงจากคณะกรรมการของเราทั้ง4ท่านนะครับ
พ่อนะครับเอฟนะครับก็จะทำให้เต็มที่นะครับเพื่อ จะเอาไปสร้างบ้านหรือ เอาเป็น ทำให้ฐานะเราดีขึ้น ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ไปพบกับเอฟวัฒจักรในบทเพลงปีวอกหลอกพี่
พี่ปลูกเรือนหอเฝ้ารอคนงามตั้งแต่เดือน3 ปีมาแม่เฝ้าแต่คอยหา ใจ เจ้าไม่แน่สิ้นปีมาแม่แล้วยังไม่มาสัญญากันไว้ไม่เป็นสัญญาพี่หล
เริ่มกันที่ท่านนี้ครับ พี่สุนารีครับ
ค่ะเอฟครับ
ครับ
คะแนนการเลือกเพลง ถือว่าได้เยอะจากพี่สุเลย นะฮะแล้วก็น้ำเสียงเทคนิคการร้องแต่สิ่งที่พี่รู้สึกพี่สุรู้สึกมากยิ่งกว่านั้นเนี่ย วันนี้มันมีความรู้สึกความเป็นธรรมชาติ หายไป หน่อยหนึ่ง มันไม่ถึงกันหน่อยอ่ะมันก็คือสามารถมองเห็นเลยอ่ะ หนูเกร็งอ่ะ เวลาตอนร้องอ่ะดูซีเรียสมาก เสน่ห์มันหายไป ความสามารถพี่ไม่ห่วงนะแค่อยากให้ ระวังระมัดระวังในส่วนของตรงนี้แค่นั้นเอง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่สุนารีนะครับ ครูเทียมแล้วครับลูกศิษย์คนนี้เป็นไงบ้างครับ
เราแก้เอฟมาก็แก้เรื่อง action นะฮะแก้กันไปแล้วด้วยนะฮะ แต่วันนี้มันแก้ไม่หมด นะฮะแล้วก็ตอนเดินออกมาร้องเพลงเจ้าเกิดปีไหนจึงได้พอเสียงตบมือ โค้งไม่ได้เพราะตอนซ้อมเราไม่มีมันเหมือนนักร้องที่ไปร้องงานถูกจ้างไปร้อง นักร้องประกวดต้องอยู่ในเครือข่ายนักร้องประกวด
คอยท่าอยู่หน้าเรือนหอ เจ้าเกิดปีไหนยายจึงหลอนหลอก คงเกิดปีวอกเธอจึงหลอกพี่ได้ลงคอ น้องคนปีวอกเจ้าจึงได้หลอกพี่คนปีจอให้แต่งวันไหนแล้วยายให้รอนัดไว้ปีจอเดือน7วันจันทร์ เดือน7ปีจอ พี่รอ สัญญา สาวชาวบ้านนายายไม่น่าจะมาหลอกกัน พอสิ้น เดือน7ฝนขาดเม็ดลงมากี่วัน ไอ้หนุ่มบ้านเนื้อลงเรือมามัน มาหลอกลวงกันเจ็บใจ เจ็บใจ พี่ปลูกเรือนหอเฝ้ารอคอยเกิด เพราะ
ก็ดีใจครับที่ อยู่ใน 60 คนครับดีใจมากตื่นเต้นมากเลยครับไม่คิดว่าจะได้เข้ามา ก็รอบนี้นะครับที่เลือกเพลงก็เลือกเพลงปีวอกหลอกพี่ของรพินทร์ภูไทยครับ ที่เลือกก็เพราะว่า เข้ากับร่องเสียงของตัวเองด้วย
น้องเอฟเนี่ย จะบอกครูไม่แตะอะไรก็น้อยมากที่แตะเขานะฮะรู้ทราบ ว่าน้องคนนี้คือใครใครอาจจะไม่รู้แต่ครูเทียมมันกว้างไงฮะรู้ว่าโอ้โห ถ้วยไม่รู้กี่ใบ นะที่เขาได้จากสถาบันอื่นๆแต่บอกเอฟว่าที่นี่มันก็คือที่นี่ความ เป็นธรรมชาติของตัวตนไม่ใช่เป็นละพิน
ที่ตัดสินใจมาประกวดที่นี่นะครับก็เพราะว่าอยากได้เงิน เอาไป สร้างบ้านครับ เพื่อจะให้ครอบครัวมาอยู่ด้วยกัน ลึกๆแล้วก็คาดหวัง ว่าจะติด4คนสุดท้ายนะครับจริงก็อยากเป็นศิลปินเต็มตัวทันที แม่แล้วก็